ไม่ออกกันละ เพราะอะไรก็แสดงว่าเธอมันนั่นน่ะมีปัญหา เพราะว่าสอนมาหลายห้องมาหลายปีคุณไม่เคยเด็กมันปัญหา พอครูชี้แจงว่าเป็นการทดลอง ถ้าเวลาอธิบายแล้วไม่ฟังเนี่ยถ้าการสังเกต ในการทดลองเขาบอกพบว่าอย่างนี้อย่างนี้เราไม่มีการเติมความคิดของเราว่ามันจะต้องอย่างนี้อย่างนี้ตามใจเราก็จะอย่างนี้นะข้อสอบเอนทราน ข้อสอบเอนทรานจะเป็นเล่าเรื่องการทดลองพอจะเติมความคิดเห็นปุ๊บก็มีคำตอบดักเธอไว้เลย
มันมีอยู่แล้วไม่มันผ่าน
เธอก็ได้คะแนนไม่ดี เพราะ paper ชีวะเนี่ยส่วนใหญ่นักเรียนทำคะแนนไม่ได้สูง
เออ
เพราะก็จะเล่าการทดลองนะเท่าที่กูดูนะ
ใช่
แล้วเธอก็มีตัวเรียนให้เธอถ้าเธอจะคิดตามที่เธอคิดแบบมีไว้เลย
ไม่เป็นการถ้าเกิดไม่มีการสรุปก็แค่รู้เฉยๆแต่ไม่ สูตรใดทั้งหลายเกิดขึ้นไม่ได้
สูงทันทีเลย บอกได้แค่นี้ ว่าในการสังเกต observation เนี่ย ให้ใส่ความรู้เดิม
อ้าว
ที่เธอเคยรู้มาสารพัดให้ใส่
เพราะมันมีสรุป
ไม่ใส่
อธิบายได้ดิ
ความคิดเห็นส่วนตัว
เราก็ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่เลยนะครับ
เธอจะไปทบทวนของตัวเองเพราะว่า
นักเรียนสุภา
เดี๋ยวมันจะไม่เป็นอันเรียน
นี่ไง
คือเมื่อก่อนครูสอนม.4 เนี่ยก็
มันอัดเป็นไฟล์อะไรวะ
เน้นนักเรียนอยู่เสมออันนี้
3GP
ความรู้เดิม
มันก็เปิดยากดีวะ ใช่กับ QuickTime ใช่กับ QuickTime ได้
กับความเห็นส่วนตัวก็ไม่ใส่ลงไป
แต่ว่าจะมาตัดต่อไม่ได้
ก็ไม่ได้ใส่
ก็มันเป็นมือถือนี่นะ
เพราะจะรู้ไม่รู้กลับไปทบทวนของเดิมเอาเองเพราะบอกได้ว่าในการทดลอง
อ๋อในนี้ตัดต่อได้
โดยเฉพาะข้อสอบเป็นคลานเขาจะเล่าการทดลองมาอย่างโอลิมปิกก็เหมือนกันเล่าการทดลองมาแต่ละครั้งมันมีตัวจับที่เธอใส่ความรู้เดิม
ในมือถือมันมีโปรแกรมตัดต่อ ไม่มีโปรแกรมแปลงไฟล์ไหมอ่ะ แต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดเราจะตัดต่อแบบว่าเราจะเอามาใส่ลงคอมโปรแกรมตัดต่อเลย
รอไว้เลย
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า
นะซึ่งแค่นี้เนี่ย ในเรื่องการสังเกตแค่มาพิจารณาถึงหลักทางพุทธศาสนาสมมติที่เดินเข้ามาเนี่ยหน้าเธอเนี่ย หน้าเธอเนี่ยนุ่งตึงนะหรือเดินเข้ามาพอเธอเห็นปั๊บเธอก็เอ๊ะวันนี้ครูอารมณ์ไม่ดี เธอก็คิดในใจเลยว่าอุ้ยน่าจะมีเรื่องอะไรอยู่ จริงๆนี่อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นเพราะว่าครูเป็นปวดท้องสมมตินะ
คนละเรื่องไปกันใหญ่แล้ว
นั่นแหละเพราะการสังเกตเราแค่เห็นว่าอะไร
ไปกันใหญ่แล้ว
วันนี้ครูอารมณ์ไม่ค่อยดีแค่นี้จบ ไม่มีการคิดต่อเนื่องว่าอะไรเหมือนอย่างที่เธอเนี่ยเธอกำลังชี้ว่าการทดลองเพราะว่าอย่างนี้เลยมันไม่ขึ้นจบ จบแต่เธอไม่ยอมจบเธอจะคิดว่าเอ๊ะหน้าขึ้นหน้าลงอะไรของเธอ เอ้ยไม่พูด เพราะเสียเวลาไม่เอา เธอไปทบทวนความรู้ที่ม.4เรียนแล้วกันเพราะกูบอกได้แค่นี้ ให้เธอไม่พูดนะ ทีนี้เมื่อกี้ ว่าเราเติม C-14 เพราะข้อสอบไม่ถามมันเสียเวลา แสดงว่าเธอเนี่ยปกติชอบเติมความคิดเห็นเอาความรู้เอาอะไรที่ยัดใส่ไปหมดเลยเพราะถ้าเธอทำข้อสอบที่เป็นการทดลองเธอจะไม่ได้คะแนน
วันนี้ต้องเข้าเนี่ยวันนี้ขอเข้าด้วยคน
เพราะผลการทดลองยังไงก็เอาตามนั้น
วันนี้ขอเข้าด้วยคน
ตามนั้นเลยไม่มีการบอกว่าง่ายขึ้นได้เลยไม่ได้ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวมีแบบสอบข้อหนึ่ง นายบท ก็นี่กำลังจะอธิบายไงว่าพอเมื่อกี้มีค่าใช่ไหมแต่อันนี้ปรากฏว่ามันจะลงมันลง ถ้าเธออยากอธิบายจะต้องทำวิจัยต่อ แต่ไม่มีใครทำ เธอต้องทำวิจัย ก็เธอจะทำเป็นห้องแลบเธอเซ็ตเครื่องมือแล้วหาวิธีว่า ต้นนี้ลงต้นนี้ขึ้น ทีนี้ นี่นักเรียนไม่ฟังครูอธิบายนะอันนี้มันแค่พอยเดียวนิดเดียวนะ มันมีเรื่องที่จะต้องพูดอีกเยอะนะ ไม่เข้าท่าเลยเวลาครูอธิบายไม่ฟัง ทีนี้เอฟซี C-14 ลงที่เอลบนใช่ไหมฮะไอ phloem ตรงนี้เช่นเดียวกัน